คืนเผาผี Ghost Night สนับสนุนโดย เฟมแฮโทนิก ผลิตภัณฑ์บำรุงหนังศีรษะ ลดอาการหลุดร่วงของเส้นผม ฟังสดพร้อมกัน ทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดี สองทุ่มครึ่งเป็นต้นไป ไปหลอนพร้อมกันครับ เอาตอนนี้คุณคุณโบ นะฮะคุณโบอยู่ในสายกับพวกเราเป็นที่เรียบร้อยสวัสดีครับคุณโบ
สวัสดีค่ะโบค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ขอบคุณมากนะที่โทรมาในรายการ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวนะเพิ่งเคยคุยกันครั้งแรกไหมฮะ
ครั้งแรกค่ะก็ตื่นเต้นอยู่ค่ะ
โอ้
<laughs> ห้องนอนเอ่อสองห้องนอนย่อยแล้วก็จะมีห้องรับแขกห้องน้ำห้องอาบน้ำแล้วก็ห้องส้วมก็คือแบบมีห้องแบบค่อนข้างใหญ่อะค่ะแล้วอยู่กันสี่คน
ครับ
ก็เลยแบบ เลือกเพื่อนมาสี่คนแล้วก็ยื่นชื่อไปเราไม่สามารถกำหนดได้ว่าเราจะอยู่ห้องไหนหรือว่าแบบ
อืม
ตึกไหนชั้นอะไรได้มหาลัยก็จะเป็นคนกำหนดให้เรา พอไปถึงอะค่ะโบก็ปีหนึ่งปีสองโบก็อยู่ปกติ
ครับ
ก็ ตอนเปิดเทอมเราก็ไปอยู่ตอนปิดเทอมเราก็ย้ายของออกเป็นอย่างเงี้ยค่ะทุกปีจนปีสามเนี่ย
อืม
เพื่อนโบที่เป็น roommate ด้วยกันสองคนเนี่ยย้ายออกไปเรียนที่ที่เอ่อที่อื่น
อืม
คราวเนี้ยค่ะก็จะเหลือโบกับ roommate แค่สองคนที่อยู่ด้วยกันปกติเนี่ยเราจะอยู่ห้องนอนโซน A ตลอดมันจะมีห้องนอนสองห้อง
ครับ
A กับ B เราอะเลือกนอนห้อง A ตลอดเลยอะค่ะ
อืม
แต่ว่าปีด้วยความที่เราอยู่ปีสามเราก็ชะล่าใจเข้าหอแบบไม่ได้เข้าหอเร็วอะเข้าหอช้าๆใกล้ๆเรียนแล้วค่อยเข้า
อืม
ก็ทำให้น้อง roommate ที่มาอยู่ใหม่อะค่ะเข้ามาก่อนเขาก็เลือกไปก่อน เหมือนเขาก็มาเลือกห้องโซน A ที่เราอยู่ประจำไปเราก็อ้าว อดเลือกอ้าวโอเคไม่เป็นไร ปีนั้นนะคะไอ้เทอมนั้นนะคะก็ทำความรู้จักกับน้องใหม่ที่มาอยู่สองคน น้องเขาก็แบบก็น่ารักดีก็คุยเล่นกันแรกๆนะคะหลังๆเนี่ยโบก็แบบทำไมไม่เจอน้องเขาเลย
ครับ
น้องเขาหายไปเลย นานๆทีมาทีนึงพาเพื่อนมาบ้างพาแบบมาเอาของไปแล้วก็กลับมาเพื่อนแบบหลายๆคนอะไรเงี้ยเราก็เริ่มแบบเฮ้ยทำไมพาเพื่อนมาเยอะจังแบบไม่โอเลยอะไรเงี้ยค่ะพามาทีนึงแล้วก็ไป
อืม
ไม่เคยอยู่อะไรประมาณเนี้ยนะคะ
ครับ
จนมีวันหนึ่ง กลางเทอมแล้ว น้องเขาก็มาพร้อมกับเก็บข้าวของ โบกับ roommate ก็เดินไปดูอ้าวไปไหนอ่ะบอกพี่หนูหนูไปแล้วนะคะ อ้าวไปไหนอ่ะเราก็ถามอะค่ะด้วยความแบบสงสัย
อืม
น้องเขาก็บอกว่าหนู ออกแล้วหรอหรือว่าไปเรียนที่อื่นหรอหรือยังไงน้องเขาก็บอกว่า เปล่าค่ะหนูย้ายหอพี่ หนูอยู่ที่นี่ไม่ได้
อืม
ทำไมอ่ะเป็นอะไรแบบทำไมหรอทะเลาะกันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปรากฏว่าน้องเขาคือแบบเขาก็บอกว่าเอาตรงๆป่ะพี่พี่อยู่ที่นี่พี่ไม่เคยโดนอะไรเลยหรอ
เออ
บอกทำไมอ่ะ มันเกิดอะไรขึ้นคือห้องเนี้ยจริงๆเราใช้นอนอยู่แล้วแบบสองปีที่เราอยู่มาเต็มๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เขาก็บอกว่า พี่หนูโดนผีหลอก เฮ้ย คือโดนผีหลอกเหรอคือแบบเราก็แบบอึ้งไปกับเพื่อนสักพักหนึ่งเขาบอกว่าพี่อยากฟังไหม มีเวลาหรือเปล่าอะไรเงี้ยบอกอยากฟังเราเจออะไรหรอแบบ เราก็อยากรู้เราเราได้ระวังมากขึ้นเลยค่ะ ก็คือพอเสร็จน้องเขาก็มาเล่าให้ฟังก็นั่งจับเข่าคุยกัน น้องเขาก็บอกว่า มีคืนนึงพี่หนูนอนนอนอยู่คนเดียวในห้องตอนนั้นรูมเมทไม่มาแต่แต่ว่าโบกับเพื่อนก็อยู่อีกห้องนึงนะคะ
อืม
ก็อยู่กันสามคนแต่แยกห้องนอนกัน เขาก็นอนแล้วก็เขาก็ตื่นมาตอนกลางคืนเหมือนมีคนมองเขาก็เลยเหมือนว่าเหลือบสายตาไปมองที่ปลายเท้า
ครับ
เขาก็มองเห็นผู้หญิงคนนึงแบบผมยาว อยู่ปลายเท้าประมาณนั้นนะคะ
อ้อ อ้อ
ใช่แล้วเขาก็แบบเหมือนสวดมนต์หลับตาแล้วก็ผ่านไป เขาก็ไปเล่าให้เพื่อนเขาฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยไม่ค่อยกล้ามาที่ห้อง พอผ่านไปสักพักเขาก็ไปแบบเหมือนว่าไปรบกวนเพื่อนตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนเพื่อนเขาแบบ มานี่หอมมีเจอหรอแบบจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยเหมือนเขาก็มาแบบเพื่อนเขาก็มาลองแบบว่าจริงเหรองั้นเดี๋ยวฉันมานอนเป็นเพื่อนแก
อ้อ
วันนึงเพื่อนเขาก็เลยเหมือนว่าเข้ามานอนด้วย เพื่อนเขาอะค่ะก็มานอนเขาก็นอนติดกันบนเตียงเดียวกัน
ครับ
แล้วเขาก็นอนนอนอยู่ช่วงกลางคืนนะคะเขาก็รู้สึกว่าเหมือนมีคนมานอนข้างๆตอนแรกก็นึกว่าเป็นเพื่อนรูมเมทน้องรูมเมทที่นอนอยู่แล้ว
อ้อ
แต่ก็คือพอหันไปอ้าวอีกข้างนึงก็ยังมีอีกข้างนึงก็มีแล้วข้างที่เราเจออีกข้างนึงคือใคร
เออ ๆ ๆ
พอเขาหันไปดูก็คือแบบเป็นผู้หญิงผมยาวเหมือนกับที่เพื่อนเขาเจอ
ครับ
ก็เลยมันไม่ใช่แล้วอะค่ะคือจริงๆเขานอนแค่สองคนแต่ว่ามันมีสามคนแล้วแบบเตียงมันใช่ก็คือเหมือนว่ามานอนขนาบกันซึ่งมันไม่ใช่อะค่ะ
สามคน อ้อ
ก็เพราะอย่างนั้นเขาก็เลยโอเคเตรียมตัวย้ายออกทำเรื่อง ก็เป็นเรื่องจบของน้องแล้วน้องเขาก็ทิ้งบอมไว้ให้อย่างเงี้ยนะคะไปเลย
อ้อ อ้อ
<laughs> พอไปเสร็จทางโบก็แบบโอเควันนี้ เป็นวันพุธโบก็บอกเพื่อนเออวันนี้เป็นวันพุธแล้วน้องช่วงเวลาที่น้องเขาเล่าเนี่ยเป็นช่วงประมาณทุ่มหนึ่งสองทุ่มก็คือแบบโพเพเลยแล้วโบก็นึกมาได้ว่าทุกวันพฤหัสอะทางมหาลัยเขาจะจัด ให้มีกิจกรรมแบบใส่บาตรอยู่แล้วพวกโบก็ชอบไปใส่บาตรตอนเช้าของมหาลัยอะค่ะทุกวันพฤหัส ก็เลยเหมือนคุยลอยๆขึ้นมาพูดในห้องอะค่ะ
ครับ
พูดบอกว่า ถ้า อยากได้อะไร มาดลบันดาลมาดลบันดาลใจโบนะว่า อยากทานอะไรเดี๋ยวโบจะไปซื้อให้เดี๋ยวโบจะไปซูเปอร์เลยเนี่ย
เออ เออ
ซื้อใส่บาตร โบกับโบกับเพื่อนที่อยู่กันสองคนที่เหลือตอนนี้ในห้องก็เลยเหมือนเดินออกไปซูเปอร์แล้วก็ไปซื้อของ ไปเลือกซื้อของปกติโบจะซื้อของที่โบชอบกิน
ครับ
ค่ะแต่วันนั้นนะคะไม่รู้เป็นอะไรหยิบของที่แบบ เราไม่เคยคิดจะกินไม่เคยไม่ไม่กินไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีพวก
อย่างเช่น
สาหร่าย
อา
มีแบบน้ำผลไม้แบบน้ำอะไรแบบที่เราไม่เคยกินอ่ะแล้วก็แบบอีกสองสามอย่างซึ่งโบจำไม่ได้ แล้วคราวเนี้ยก็โบโบก็เดินกลับมา ที่หอ พอเดินกลับมาที่หอก็ยังไม่ได้อาบน้ำค่ะแต่เพื่อนอะอาบน้ำแล้ว
ครับ
ด้วยความที่เรากลัวมากเราบอกว่าแกยืนแปรงฟันอยู่ข้างหน้าห้องนะเว้ยคือแบบผลัดกันเฝ้านะ
โอ้
เดี๋ยวเรา <chuckles> ผลัดกันเฝ้าหน่อยกลัวมากคืนนั้นคือแบบ หลอนมากค่ะ
ครับ
เออโบก็อาบรีบอาบน้ำระหว่างอาบน้ำเพื่อนก็อยู่หน้าห้องห้องอาบน้ำกับห้องส้วมอะค่ะ จะใช้กำแพงเดียวกันแต่ด้านบนอะมันจะทะลุถึงกัน
อืม โอเค
อ่ะคราวนี้โบก็เข้าไปอาบน้ำ ระหว่างอาบน้ำโบก็ได้ยินเสียงเหมือนคนคุยกันเป็นผู้หญิงหัวเราะต้องบอกก่อนว่าเป็นหอในจะเป็นหอหญิงล้วน
อ้อ
ก็ได้ยินเสียงผู้หญิงหัวเราะแบบ <chuckles> มีอะไรบ้างอะแก เหมือนผู้หญิงคุยกันนะคะ
อุ๊ย
ผู้หญิงอีกคนนึงก็เหมือนได้ยินเสียงถุงพลาสติกแบบว่าขยับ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 ถุงพลาสติกแบบ ขยับตลอดเวลาเลยมันรื้อของอะค่ะแล้วก็อีกคนก็ตอบมาว่า
เออ
มีสาหร่ายด้วยแก คือคำว่าสาหร่ายโบก็เลยแบบว่าสาหร่าย เราซื้อ เราก็เลยร้องแบบแกเรียกเพื่อนอีกคนนึงอะค่ะโบ แกเพื่อนอีกคนนึงก็ชื่อโบเหมือนกันแกเข้ามาในห้องห้องส้วมหน่อยแกเข้ามาในห้องส้วมหน่อยมามาฟังเสียงดิแกได้ยินเสียงเหมือนเราไหมก็ยังเสียงเป็นเสียงผู้หญิงสองคนคุยกันอยู่ เพื่อนก็แบบ เดินเข้ามาแล้วบอกได้ยินไหมได้ยินไหมแกได้ยินไหมเนี่ยคุยกันตอนเนี้ยคุยกันตอนนี้เร็วๆเพื่อนคือแบบไม่ได้ยินอะไรเลยที่เราได้ยิน
ครับ
คือโบก็ยังได้ยินเสียงผู้หญิงสองคนแบบหัวเราะคุยกันตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้
ก็แบบ คราวนี้ก็เลยแบบโอเคถ้างั้น โฟกัสเรื่องอาบน้ำเพื่อที่จะเข้าห้องนอนแล้วนอนให้เร็วที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มองไปรอบๆตัวเราอาบน้ำตลอดก็คือแบบมองซ้ายมองขวามองแล้วอยู่ครั้งสุดท้ายก็คือมองขึ้นไปบนเพดานแล้วก็ต้องช็อกอีกรอบนึงก็คือว่าบนเพดานนะคะ มันมีเขียนคำว่าผี
อุ๊ย
คือ ผีแบบตัวใหญ่ๆฟอนต์ใหญ่ๆแบบ A เอ สอง A แบบห้าสิบเซนอย่างนั้นเลยอะค่ะเป็นปูนเป็นคำเขียนที่แบบเป็นปูนกด
อ้อ
ไม่ได้เป็นแบบปากกาเขียนดินสอเขียนหรืออะไรเงี้ยนะคะเป็นปูนบุ๋มลงไป คำว่าผีตัวใหญ่ๆบนเพดานซึ่งอยู่มาสองปีไม่เคยเจอแล้วก็ช็อกแบบ
ครับครับ
มันคงไม่เลขสิบสามแหละมันคงไม่ใช่คำว่าผีอะไรประมาณปลอบใจตัวเองตอนนั้นกลัวแม่แล้วก็คือรีบอาบน้ำแล้วก็
เออเออ
ก็ไม่มีอะไรก็คือเข้าไปนอนกับเพื่อนคืนนั้นทั้งคืนก็คือแบบเปิดไฟ นอนกันไม่หลับก็คือแบบ ก็ยังแบบไม่มีอะไรนะคะคืนนั้นก็คือจบด้วยการที่แบบอาบน้ำเสร็จแล้วเจอประมาณเนี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วก็ตอนเช้าโบก็ตื่นมาบอกมาเล่าให้เพื่อนฟังว่าแกเคยอาบน้ำแล้วแกเคยเจอคำนี้บนเพดานไหม
อ้อ
ปรากฏว่ารูมเมททั้งสามคนที่เคยอยู่ด้วยกันอ่ะไม่มีใครเคยเห็นเลย รวมกระทั่งโบด้วยจนวันที่น้องเล่าเรื่องนั้นให้ฟังทำให้เรารู้สึกว่า มันต้องใช่แบบมันแบบจะอะไรพอดีขนาดนั้น
ครับ
ค่ะ เรื่องเรื่องที่โบเจอที่ห้องตัวเองก็จะเป็นประมาณนี้
โอ้โฮ
ส่วน
อ้อ
ส่วนห้องอื่นที่โบเจอเนี่ยมันก็จะมีแบบเหมือนว่าไปนอนห้องเพื่อนที่ตึกเดียวกันก็จะมีเหมือนกัน
ครับ
ก็คือแบบว่าไปรวมตัวกันปาร์ตี้อีกอีกห้องนึงแล้วคราวนี้มันเสียงดังมากๆกำลังโวยวายแบบตอนเที่ยงคืนแบบผู้หญิงกำลังคุยกันหลายๆคนเอาเตียงมาต่อติดๆกันแล้วก็นอนกันหกสิบคนอย่างเงี้ยค่ะกำลังเสียงดังเลยที่ห้องเพื่อนชั้นบนพอพอกำลังเสียงดังได้ที่อะค่ะสักประมาณเกือบเที่ยงคืนละก็มีเสียงวิทยุอะค่ะซาวขึ้นมาเหมือนแบบเหมือนว่าไม่มีคลื่นสัญญาณแล้วอะค่ะ
อืม อา
แบบดังๆขึ้นมาโดยที่เราไม่ได้ทำอะไรแต่จริงๆมันเสียบปลั๊กอยู่นะคะ
ครับ
แต่ว่าก็คือไม่ได้เปิดไม่ได้ทำอะไรเป็นวิทยุแบบเก่าที่แบบเป็นใส่เทปอะค่ะ
อืม
ปกติมันต้องแบบต้องมันตั้งเวลาไม่ได้มันอะไรไม่ได้เลยมันแบบมันจะดังขึ้นมาได้ยังไงคราวนี้ก็เลยแบบไปดึงปลั๊กออกเพราะตกใจกันมากแล้วก็แบบเฮ้ยทำไมมันเสียงดังก็ยังคุยกันเสียงดังอยู่นะคะก็แบบด้วยความที่แบบอยู่หลายคนผู้หญิงบอกทำไมมันเกิดขึ้นอะทำไมมันมีเสียงแบบแกหรือว่าอะไรทำไมมันกะว่าก็เริ่มมานอนแล้วเริ่มมานั่งเรียงนอนกันเจ็ดแบบหกเจ็ดคนประมาณเนี้ยค่ะ
อ้อ
แล้วพอก็ยังเสียงดังอยู่ตอนนั้นประมาณเที่ยงคืนแล้วพอพออีกสักพักหนึ่งคือต้องบอกก่อนว่าเตียงนอนที่โบนอนนะคะในห้องนอนเนี่ยมันชิดกับประตูพอดีแต่ว่าประตูจะอยู่ตรงปลายเท้า
อ้อ
ติดกับกำแพงเตียงนอนติดกับกำแพงแล้วก็ประตูประตูจะอยู่ตรงปลายเท้าแล้วก็นอนเรียงกันยาวๆแล้วก็ยังคุยเสียงดังพอคุยเสร็จอีกสักพักอะค่ะเหมือนมีคนมาไขลูกบิดแล้วก็กระแทกประตูปัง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 อีกรอบหนึ่งเพื่อเตือนให้เรานอนหรือเปล่าไม่แน่ใจวันนั้นก็แบบเหมือนเป็นเรื่องช็อกๆในตึกที่แบบว่าเปิดกันตลอดเลยประมาณเนี้ยค่ะ
อืม อ้อ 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 ๆ นะครับ แต่ว่าเรื่องราวที่เจอหนัก ๆ ก็คือตอนที่เราเจอเรื่องแรกถูกไหม?
ใช่ที่แบบรู้สึกว่ามันหลอนแบบเออหลอนด้วยตัวเองแบบไม่ได้นอนเลยคืนนั้นนะคะ
เดี๋ยวนะ อ้อ โบขออนุญาตย้อนกลับไปถามเรื่องแรกหน่อยได้ไหมนะครับ
ได้
นั่น อันนี้น่าจะเป็นเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับตัวโบถูกเปล่าครับ?
ใช่ค่ะ
ทีนี้เรื่องแรกเนี่ยย้อนกลับไปก็คือไอ้น้อง รูมเมต ที่อยู่ด้วยกันเนี่ยออกไปก่อนแล้วก็บอกว่าหนูอยู่ไม่ได้เพราะหนูที่นี่มีผี แล้วน้องเขาเล่าให้ฟังไหมว่าเขาเจอผียังไงอะไรยังไง
ใช่ เขาเขาเจอผีอยู่ที่ปลายเท้าที่ปลายเท้าแล้วก็นอน
อ่าโอเคที่ผู้หญิงยืนแค่นั้นถูกไหม
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วก็มีมานอนเบียดข้างๆเขาได้เล่าละเอียดไหมฮะว่าว่าว่าโอเคแหละเขานอนอยู่บนเตียงสองคนกับเพื่อนเขา
ใช่ มานอนขนาบ ใช่
แล้วจู่ๆก็มีคนนึงมานอนประกบเขาเหมือนเขาอยู่ตรงกลางถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วเขาได้บอกไหมรูปลักษณะเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไงอะฮะ
เขาแค่บอกว่าผมยาวอะค่ะแต่เขาเหมือนน้องเขาก็แบบไม่ได้แบบโฟกัสมากเหมือนก็กลัวมากเหมือนกันเลยประมาณนี้อยู่ด้วยความมืดแบบในห้องปิดไฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ โอ้โห อ๋ออ๋อ
อืม
แค่นั้นปุ๊บ
ประมาณนั้น
ออกเลย
ใช่
ทีนี้ของโบนะฮะลักษณะหอพักในเนี่ยหอหญิงเนี่ยนะฮะก็คือจะแยกระหว่างห้องอาบน้ำกับห้องห้องส้วมไว้
<chuckles> ค่ะ
มีกำแพงกั้น
ใช่ค่ะ
แต่ว่าด้านบนเนี่ยมันก็จะเหมือนกับสามารถ อ่า เราพูดกันง่าย ๆ ปีนข้ามหากันได้อะ
ได้อยู่ค่ะ
อา ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เราออกไปซื้อของซึ่งเป็นของที่เราไม่ชอบกิน อย่างเช่น สาหร่ายก็ดี หรือว่าอะไรก็ดี แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือพอน้องกลับไปที่ห้องแล้วเนี่ย น้องเข้าไปอาบน้ำ เพราะฉะนั้นห้องข้าง ๆ คือห้องส้วม
ใช่ค่ะ
มันไม่มีคนอยู่แน่ ๆ เพราะเราอยู่กับเพื่อนเราที่ชื่อโบเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ทีนี้เสียงที่ได้ยินน่ะครับ คือได้ยินชัดขนาดแบบรู้เรื่องเลยเหรอ?
ชัดมาก ชัดจนแบบว่าเราตกใจแบบว่ามันไม่ มัน คือจริงๆอ่ะแบบ เสียงเวลาเราเราก็เคยได้ยินเสียงจากห้องอื่นนะคะ ตอนแรกก็คิดว่าเป็นจากห้องอื่น แต่การมารื้อค้นหรือการพูดถึงแบบเนื้อเรื่องอ่ะ
เออ
มันเป็นไปไม่ได้ว่าห้องอื่นจะมาพูดถึงแบบ มีอะไรมีสาหร่ายแล้วมารื้อถุงแบบเป็นเสียงแบบถุงก๊อบแก๊บมันดูใกล้เกินไป เพราะจริงๆแล้วว่าของที่โบวางไว้อ่ะ มันจะเป็นห้องรับแขก แล้วถัดแล้วก็จะเป็นประตูห้อง แล้วก็เป็นห้องน้ำมันค่อนข้างใกล้กันมาก
อื ม
มันก็เลยเหมือนว่าโบได้ยินเสียงถุงแบบขนาดคนรื้อถุงก๊อบแก๊บอะ มันเหมือนแบบควานหาว่าในถุงมีอะไรที่เราใส่
ครับ
ที่เราซื้อมาประมาณนั้นนะคะ
แล้วเสียง
โบเลยยิ่งแบบช็อก
เอ่อ แล้วเสียงที่คุยอะครับ เป็นเสียงเด็กหรือว่าคนที่มี ค อ่า วัย วัยรุ่นหรือว่าเป็นคนสูงอายุ
เสียงเหมือนรุ่นเดียวกันตอนนั้นนะคะตอนมหาลัย
โอเค อา
ผู้หญิงค่ะ
สอง คน
สองมากกว่าสองคน
ฮะ
ประมาณสองคน สองคนขึ้นไปคือเสียงคุยกันหัวเราะเหมือนแบบหัวเราะกันนะคะ
บ้า
เสียงหัวเราะแบบว่าคิกคักแบบเอ้ยมีอะไรแบบคุยเล่นอย่างนั้นนะคะ ก็เลยแบบว่า
เดี๋ยวนะ เขาบอกว่าเขา เขา เขาเจออะไรบ้าง เขา ป ประโยคเขาพูดว่าไงบ้างนะ?
จริงๆอะน้องเขาเจอแค่ผู้หญิงผมยาวเจอแค่คนเดียว
อา
แต่แต่ตอนที่โบได้ยินเสียงเนี่ยโบได้ยินเสียงเป็นเป็นผู้หญิงเลยแบบเหมือนมากกว่าสองคนคุยกัน
อา
ค่ะ
ประโยคที่เขาพูดเริ่มต้นคือ
มีอะไร มีอะไรนะมีมีอะไรบ้างนะเนี่ยค่ะ
โอ้โฮ แล้วก็มีคนบอกว่าสาหร่าย
เนี่ยใช่ค่ะ
นู่นนี่นั่น แล้วโบ แล้วโบก็เรียกเพื่อนโบมาให้วิ่งเข้ามาในห้องส้วมอะนะ ถูกไหม?
ใช่เพื่อให้ฟังว่าได้ยินเหมือนที่เราได้ยินหรือเปล่ากลัวหูแว่วอะไรเหมือนกันแต่คราวนี้คือ
เขาไม่ได้ยิน
ใช่ไม่ได้ยินเลยจริงๆเพื่อนต้องได้ยินไงเพราะว่าคิดว่าเราได้ยินแล้ว แล้วมันมันชัดขนาดคือตอนที่พูดเนี่ยบอกตอนนี้แกได้ยินไหม
อืม
เพื่อนไม่ได้ยินคือตอนนี้ที่เราพูดเนี่ยเราก็ได้ยินอยู่ แต่เพื่อนก็ยังไม่ได้ยิน
อา โอเค
คือก็ได้ยินตลอดได้ยินตลอดอะไรอย่างเงี้ย
อ้อ ตอนเพื่อนเข้ามาในห้องส้วมแล้วเนี่ย
ก็เลย
ซึ่งเป็น เอ่อ ต้นเสียงด้วยซ้ำไป เพื่อนไม่ได้ยิน แต่โบเนี่ยได้ยิน ตอนนั้นเนี่ย
ใช่
เขาพูดประโยคอะไรกัน?
ก็คุยหัวเราะธรรมดาค่ะโบโบจับไม่ได้แล้วอะค่ะคือเบลอไปแล้วช็อกไปแล้ว
คืออะไรอะ
แบบ
โอ
คือโบโบเองก็แบบว่าเฮ้ยไม่ได้ยินเหรอทำไมไม่ได้ยินอะเนี่ยเนี่ยเสียงเขาคุยกันเนี่ยแบบตลอดเลยโบก็แบบว่าแต่เขาก็คือแบบเพื่อนไม่ได้ยินพอเพื่อนไม่ได้ยินก็คือแบบไม่อยากจะแบบฟังอะไรอีกแล้วก็คือรีบอาบน้ำอย่างเดียวละค่ะ
้ อ้อ ๆ ครับ แล้วหลังจากนั้นพอออกมาจากห้องน้ำแล้วเนี่ย ถุงขนมที่เราไปซื้อมา มันอยู่ตรงที่เดิมไหม?
ไม่ได้ดูเลย <laughs> กลัวมากใช่รีบเข้าห้องนอนแปรงฟันรีบเข้าห้องแบบแล้วเพื่อนอ่ะก็คือแบบเร็วๆดิแกเราเร็วแบบเหมือนเร่งเราแล้วแบบไม่ไหวแล้ว
ออกเลยเหรอ? อ้อ ๆครับ
ค่ะ
นั่นคือประสบการณ์ที่โบไปเจอะเจอมาเนาะ นะครับมากกว่า
ใช่
สอง
ใช่
แล้วที่สำคัญคือพอเงยหน้าไปอยู่ อยู่ห้องนี้มา สอง ปีนะครับคุณผู้ฟัง ไม่เคยเงยหน้าไปเจอคำว่าผีบนเพดานเลย แต่วันนั้นเจอครับ
ใช่ แล้วก็เป็นรอยบุ๋มของปูนนะคะโบงงเหมือนกันว่าเขาก่อสร้างมันทำได้มันมันไม่มีลักษณะว่ามันจะทำได้หรอมันจะเป็นได้ยังไงอะไรเงี้ยมันบุ๋มลงไปแล้วแบบบุ๋มตัวใหญ่ๆตัวใหญ่มากเลยนะคะ
โอ้ อ้อ ครับ
แล้วเป็นรอยบุ๋มที่แบบไม่ได้แบบเป็นนิ้วเขียนอะมันเป็นอันใหญ่ๆที่บุ๋มลงไปลึกลงไป
อืม ๆ อ้าว นะครับ นั่นคือเรื่องราวทั้งหมดเนาะ หอพักดับจิตเกิดขึ้นที่หอพักแห่งหนึ่งแล้วกัน
ค่ะ ต้องบอกก่อนว่าที่หอเนี้ยค่ะสร้างทับบนสุสานเก่า
อ้อ
มันก็อาจจะมีเยอะนิดนึงอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อ๋อ
อืม
โอเค ๆ นะครับ ขอบคุณมากที่นำเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังเนี่ยนะครับ
ได้ค่ะ
แล้วก็ก่อนจะวางเห็นทราบมาว่า คือโบเนี่ยเป็นเหมือนกับคนที่คอยรับอุปการะแมว อย่างงี้เหรอครับ?
ก็ไม่ขนาดนั้นนะคะคือโบเหมือนว่าเวลาเจอโบจะชอบให้อาหารสัตว์สัตว์แบบน้องน้องแมวน้องหมาเนี่ยตอนช่วงค่ำๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอให้เสร็จเราก็เก็บทำความสะอาดดูแลน้องแบบช่วงแบบถนนแบบช่วงหนึ่งของแถวแถวแบบที่เรารู้จักหรือแบบถ้าเราเจอแบบน้องแมวป่วยหรืออะไรเงี้ยเราก็อยากไปช่วยบางส่วนที่เราไหว
ครับ อืม
แล้วก็ช่วยแบบถ้าเจอลูกแมวเจออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะทำหมันแม่แมวช่วยแล้วก็ลูกแมวแล้วก็มาหาบ้าน
ครับ
ค่ะเรื่อยๆก็คือสมมติถ้าคอกนี้ไปแบบเราเลี้ยงไหวประมาณแปดตัวเก้าตัวอ่ะพอเราหาบ้านได้หมดเราก็หาใหม่แบบทำไปเรื่อยๆอะค่ะพยายามอยากให้น้องแบบมีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วก็ให้แมวหมดจะได้แบบไม่รบกวนใครเวลาเดินทางเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม ๆ ครับ
อืม
นะ ซึ่งจริง ๆ แล้วน้องอู๋อะเขาไป เหมือนไปจะรับแมวเนี่ยมารับอุปการะ เมื่อคุณนึกภาพขึ้นแล้ว ก็คือเป็น เป็นน้องแมวตัวเล็ก ๆ ที่ตาเสียถูกไหมครับ อ่า เดี๋ยวลองขึ้นภาพหน่อย ขึ้นภาพอีกทีหนึ่ง
ใช่
นี่ฮะเป็นอันเนี้ยน้องแมวที่ตาด้านขวาเสียเอ่อด้านขวาถูกไหมฮะสองสองตัวด้วยกันนะฮะแล้วก็นี่เดี๋ยวจะมาเป็นสมาชิกใหม่กับครอบครัวคืนเผาผีรายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่ของเรานะฮะไม่รู้ตั้งชื่อมาหรือยัง
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ เหมือนตั้งแล้วนะ เหมือนพี่อู๋ตั้งแล้ว <chuckles>
แล้วโอ้โหโอ้ตั้งชื่อว่าอะไร
เบี้ยแก้เปล่าคะ ไม่แน่ใจ
ชื่อชื่ออะไรนะ
เบี้ยแก้
ชื่อเบี้ยแก้
ยายชี เบี้ยแก้ ประมาณนั้น ใช่ค่ะ
ชื่ออะไรนะ
เอ่อยายชีแม่
อ่าอ๋อเดี๋ยวนะนี่คือมาสามตัวเลย
ถามเลย
สฟิงค์ด้วยนะส
ใช่ ใช่ค่ะสฟิงซ์จร <chuckles>
ส สฟิงค์จรเดี๋ยวนะสตอนรับมาดูแลสามตัวเลย
เออ
ค่ะ
ตัวตัวใหญ่ก็คือสฟิงค์ชื่อว่าอะไรนะ
ยายชี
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 อ่า
อ่ะและตัวเด็กๆน้อยๆอ่ะ
เบี้ยแก้
กับ
คุณใส
ชื่อคุณใส
ใส
อ่าคุณใสใสไม่ใช่ไสยศาสตร์นะ
<laughs>
อ่า
คุณใส
อ๋อคุณใส
ใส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 
อ่าโอเคอ่ะ
อ่าอ่า
ตัวหนึ่งชื่อเบี้ยแก้
<laughs>
อ่า
อีกตัวหนึ่งชื่อคุณใส
อ่า
แต่ว่าเป็นแบบใสๆ
ใสใส
นะฮะเอ้าโอเค
<laughs>
รับเลี้ยงอ่ามาดูแลอุปการะที่อยู่ไหน
เที่ยวได้คาเฟ่
อยู่ที่ที่ร้านคาเฟ่นะ
อยากเดี๋ยวมาวันหลังจากเรากลับมาใต้
โอเคโอเคอ่านักอะไรนะ
ยายชี
ยายชี
เบี้ยแก้
เบี้ยแก้
เด็ก
คุณใส
คุณใสเอ้าโอเคนะฮะใครที่อยู่แถวจรัญหกสิบห้าสามารถมาเยี่ยมน้องๆทั้งสาม สามท่านนี้ได้นะฮะ
ใช่ค่ะ
เอ่อโบเปิดร้านขายล้อแล้วก็ล้อแม็กด้วยถูกไหมฮะแล้วก็นำเงินบางส่วนเนี่ยมาช่วยเหลือแมวจงแมวจร
นำเงิน ใช่ค่ะ เงินก็แบบจากการที่ขายล้อขายยางรถยนต์น่ะค่ะ
โอ้
ยางรถใหม่
สุดยอดเลย
ยางรถป้ายแดง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอางี้เอางี้บอกบอกบอกชื่อร้านตัวเองหน่อยว่าอยู่ตรงไหนอะไรยังไงเชิญเลย
ใช่ค่ะ งั้นฝากร้านด้วยนะคะ ร้านกูแม็กออโต้ค่ะ ร้านอยู่ถนนวุฒากาศ ใกล้ ๆ สามแยกตรงจอมทองอะค่ะ อยู่ฝั่งตรงข้ามซอยวุฒากาศ
อืม
ห้าสิบเจ็ด ร้านสีเขียว ๆ ค่ะ
ครับ
ขายทั้งแม็กทั้งยางรถยนต์ รถกระบะ แล้วก็ถ้าจะซื้อส่งซื้ออะไรก็ได้หมดนะคะ
อ่า
รับเทิร์นค่ะ <chuckles> ฝากร้านด้วยค่ะ
โอเค
ยังขาดค่าขนมเด็ก ๆ แล้วก็ค่าลงหมอนเด็ก ๆ อีกเยอะเลย <chuckles>
อ้าว นะถ้าใครอยากจะเปลี่ยนยางนะฮะแล้วก็ถ้าไปเปลี่ยนยางกับร้านของน้องโบเขาเนี่ยนะฮะเงินที่ได้บางส่วนเนี่ยหรือว่าหลายๆส่วนด้วยซ้ำไปก็จะไป
ค่ะ หลายส่วนเลย <chuckles>
หลายส่วนเลยไปซื้อข้าวซื้อขนมอะไรให้ให้กับน้องแมวนะฮะเดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรไว้ให้ที่ไหน
ใช่ ได้ค่ะ
อ่ะบอกบอก
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปดอ่ะเชิญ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 
<chuckles> ฝากร้านค่ะ ร้านเบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์แปดแปด ค่ะ สองหกสาม เก้าสี่สี่สอง หรือว่า ไลน์ แอด แอท กูแม็กออโต้ ภาษาอังกฤษได้เลยค่ะ
ครับนะฮะเอาฝากไว้ด้วยแล้วกันนะโบวันนี้ขอบคุณมากนะแล้วก็เล่าดีวันหลังถ้ามีเรื่องอีกมาเล่าสู่กันฟังใหม่นะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ได้จ้ะขอบพระคุณมากนะ
<chuckles> ขอบคุณมากค่ะค่ะยินดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ